นี่ยาใจ ก่อนจะไปดูแลคนอื่นน่ะ ดูแลตัวเองก่อนโอเค
แต่ ถ้านี่มันเป็นโอกาสสุดท้ายของฉันล่ะ ที่ฉันจะได้นวดให้ตัวเล็กตัวใหญ่
จะโอกาสสุดท้ายได้ไง คนที่ดูคลิปนวดลูกเก๋อะแทบจะส่งเกี้ยวมารับแกไปนวดลูกๆเขาทั้งนั้นอะ
ชาติ โอ้โหแกโบราณมาก
อะไร
สมัยนี้ใครเขาส่งเกี้ยวมารับกัน
นั่นแหละ เอาเป็นว่าดูแลตัวเองให้หายก่อนแล้วค่อยไปโอเค
แล้วถ้าเกิดฉันไม่หายล่ะ ถ้าเกิดฉันตายล่ะแก
โอ้ ใครจะตายง่ายๆ
ฉันไง ฉันโดนซ้ำสาปอะ
โอ้แกโดนกระแทกเหรอ หรือไงเนี่ยฮะ
ชาติ ฉันจริงจังนะ ฉันอาจตายได้เลย มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อ แต่มันเกิดขึ้นกับคนในตระกูลฉันนะ เนต แกไม่เชื่อฉันเหรอ
นี่ งั้นเอาอย่างนี้ไหม งั้นต่อจากนี้ไป ฉันจะดูแลแกเอง จนกว่าไอ้คำสาปนั่นจะทำอะไรแกไม่ได้ หรือไม่ก็ จนกว่าแกจะรู้สึกดีขึ้น
แล้ว ร้านแกล่ะ ชมพูล่ะ แกไม่ต้องดูแลเหรอ
ร้านปิดมั่งก็ได้ ส่วนชมพูก็โตแล้วเขาดูแลตัวเองได้ และเอาจริงๆไหมฉันว่าลูกสาวก็ ไม่ได้อยากให้ฉันไปยุ่งกับชีวิตเขาสักเท่าไหร่หรอก
ฉันไม่อยากทำให้แกลำบากอะชาติ
ฉันเสียจุไลไปแล้ว ฉันจะไม่ยอมเสียแกไปอีกคน ง่วงขนาดนั้น
อยู่ดีก็ง่วงอะแก